สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้ winter ของที่แคนาดานะคะ ลี่ก็รู้สึกว่าเจริญอาหารมากแล้วช่วงนี้แบบอวบขึ้นเยอะ วันนี้ลี่ก็จะมาทำเมนูที่แบบ clean clean แล้วก็เราสามารถทานได้โดยที่ไม่แบบ guilty นะคะ หลังจากทานแล้ว วันนี้เราจะมานำเสนอ butternut squash นะคะ ที่เมืองไทยเขาก็เรียกว่าฟักทองน้ำเต้าใช่ไหมคะ อย่างที่ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์เขาก็จะเรียกว่า butternut pumpkin วันนี้เราก็จะมาทำซุปกันนะคะ อย่างที่คุณประโยชน์ของฟักทองน้ำเต้านี่ก็คือ เขาจะมีวิตามินซี แมกนีเซียม แล้วก็โพแทสเซียมนะคะ แต่จุดเด่นๆของเขาเลยคือวิตามิน A ค่ะ เขาจะมีวิตามิน A สูงมาก วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาผ่าครึ่งนะคะ หลังจากที่เราผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ตัวฟักทองน้ำเต้านี่เขาจะมีเม็ดนิดเดียวนะคะ เราก็จะเอาเม็ดออกก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคัดเป็นรูปลูกเต๋านะคะ และต่อด้วยแอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ กระเทียมสองกีบนะคะ หัวหอมลี่ก็จะใส่ครึ่งหัวนะคะ ก็ใส่ประมาณหนึ่งคัพนะคะ ลี่ก็จะใส่โกจิเบอรี่ไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อสร้างความเข้มข้นในน้ำซุปของเราค่ะ เราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ เราก็จะชอบรสชาติที่เผ็ดนิดหน่อย วันนี้ลี่ก็จะใส่ฮาลาปิโยลงไปในซุป ลูกหนึ่งนะคะ และลี่ก็มีซุปไก่ที่ลี่ต้ม ทิ้งไว้แล้วนะคะ ลี่ก็จะเอามาใส่ในซุปของ butternut squash ที่เราจะทำนะคะ สำหรับเทคนิคของน้ำซุปถ้าเราใส่ไปเนี่ยคือเราเวลาเราใส่อะเราใส่ประมาณปิ่มๆของพวกผักก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเราเอาไปปั่นอะเวลาเราต้มเสร็จแล้วเราเอาไปปั่นอะบางทีมันจะ เหลวเกินไปค่ะลี่จะใส่เม็ดผักชีกับพริกไทยดำนะคะ เม็ดพริกไทยดำอะค่ะ ลงไปอย่างละหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใบกระวานค่ะ หนึ่งใบเท่านั้นนะคะ แล้วเวลาเราต้มน้ำซุปเสร็จเราต้องตักออกนะคะ เราจะเอาไปเริ่มต้มเลยนะคะ ค่ะ หลักการต้มน้ำซุปของเราก็คือว่าเราจะต้มเหมือนจับฉ่ายอะค่ะ ต้มให้ทุกอย่างแบบ รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกัน แบบเละหมดทุกอย่างก่อนที่เราจะเอามาปั่นนะคะ ตอนนี้เราก็รอทุกอย่างเสร็จก่อนเลยค่ะ ค่ะ ซุปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างต้มรวมตัวกันเป็นเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเอาใบกระวานออกนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นนะคะ ก็ปั่นได้นะคะ หรือถ้าจะมีเครื่องแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ลี่ขอแนะนำว่า ถ้ามีเครื่องแบบนี้นี่รอให้ซุปเขาแบบว่าคูลดาวน์ลงมานิดหน่อยนะคะ แล้วค่อยถึงปั่นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ถ้าเกิดซุปกระเด็นโดนเรานี่คือร้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นตอนที่ลี่ใส่พริกไทยเม็ดกับผักชีเม็ดลงไปใช่ไหมคะ ถ้าบ้านเพื่อนๆไม่มีเครื่องที่มีความแรงสูงก็ต้องบดก่อนนะคะ ไม่งั้นตอนที่พวกเพื่อนๆปั่นเขาก็จะไม่ละเอียดไปนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบที่ว่าซุปที่เป็นแบบ clean clean ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราอยากจะใส่ salt and pepper เพิ่ม แต่ว่า pepper มันพอดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ salt เพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ซุปเป็น creamy หน่อย แต่ว่าไม่อยากใส่ครีม เราก็จะใส่โยเกิร์ตแทนค่ะ วันนี้ลี่ก็จะใส่โยเกิร์ตไปประมาณ สอง ช้อนนะคะ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ โยเกิร์ตที่ลี่จะใช้วันนี้ก็คือกรีกโยเกิร์ตนะคะ แบบเข้มข้นนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ซุปของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดจาน แต่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ควบคุมอาหารของลี่ใช่ไหมคะ ลี่ก็จะบางครั้งลี่จะทานซุปเนี่ยตอนเย็นใช่ไหมคะ ทานกับสลัดอีกหนึ่งจานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้ว หรือไม่งั้นบางวันก็จะเป็นซุป แล้วก็มีไข่สักสองลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มจัดจานกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือการตกแต่งของลี่นะคะ ลี่จะใส่เม็ดฟักทองโรยหน้าไปนิดนึง แล้วก็ cayenne pepper นิดหน่อยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูต้อนรับ winter ของพวกเรานะคะ วันนี้ลี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้า เพื่อนๆชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ